สวัสดีครับพี่น้อง พาพี่น้องมาหากินครับ ยามมื้อเช้า แดดกำลังสิออก ก็ไปมาหลายหมายแล้วครับ บ่พ้อนกจักตัว มันหัวลมออกแล้ว เขาก็ขึ้นสูงแก่แล้วครับ นกมันละหายาก หาต่อนกเขาก็แคะ คนมันต่อหลาย อยู่หลังบ้านนี่แหละครับ ว่าสิโค้งเข้าบ้าน มันสิบ่ทันได้มีแดดออกปานใด ลองเบิ่งกะน่าวะ ปูน ปูนครับ ต้นละอ่าง ไอ้อะล่างปูน รถปูนครับ กะ 50-60 เมตรอยู่ดอก หามันหมาน ปกติกะแต่ก่อนนี่กะเอาอยู่แถวนี่ละ หลังบ้านนี่ละ ถ้ารอชมครับพี่น้อง มันสิหมานบ่มื้อนี้ จะมีทีเด็ดบ่ รอชมครับ เรียบร้อย มาเข้าลำโพงครับพี่น้อง พาพี่น้องไปหาโตครับ ว่ามันถืกอยู่ โอ้ย เขาแก่แล้วพี่น้อง โอ้ หม่องใดน้อบัดน้อ อ๋อ นอนถ่าอยู่พี่น้อง เฮ้ย หมานพี่น้อง หมาน แต้มหนึ่ง โอ้ ยิงมาแต่หนทางพุ้นครับ สวยแล้วพี่น้อง แดดมันบ่ออก คือสิได้แต้มเดียวนี่แหละคือ มาแล้วสองหมาย สามหมายแล้ว บ่พ้อนกจักตัว มันเข้าแก่แล้ว ลมออกแล้ว นกมันก็เข้ายากครับ นกเขาก็แค่มันมีคนมาต่อคือกัน สวยแล้วครับ หิวข้าว คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนครับ ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชม เอาไว้พ้อกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ